พนหิมะเลย่นิมะแล้วไปเขี่ยวมากบ่เดเขี่ยวมากบ่เพื่อนไปใส่เหนพมีเขี่ยวเพื่อนไม่ใส่พ่นนันไปใส่เอน่ไ่ดีไใส่ไปน้ำพวบ่ตัแล้วไกลบ่มจับั